สวัสดีครับผมออฟจากช่องผู้พิชิตอุปสรรคนะครับวันนี้เรามาเจอกันในคลิป EP ที่390นะครับ สำหรับพี่ๆน้องๆคนไหนที่เข้ามาดูและมาฟังกันแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมก็มีความในใจ ของน้องผู้ชายคนหนึ่ง ได้แชร์เรื่องราวของตัวเองเข้ามาในไลน์ของผมยาวมาก ผมเองก็ได้จดรายละเอียด ซึ่งน้องก็เขียนผิดเขียนถูกนะครับผมเรียบเรียงให้ใหม่ เพราะว่าผมเข้าใจนะครับแต่ละคนก็ไม่รู้จะเริ่มยังไง แล้วน้องก็ได้พูดคุยกับผมบางส่วนนะครับ ซึ่งเรื่องราวของน้องเนี่ย น่าสนใจเป็นอย่างมาก เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปฟังเรื่องราวของน้องผู้ชายคนนี้ไปพร้อมๆกันนะครับ สวัสดีครับพี่อ๊อฟ ผมมาจากช่อง YouTube ครับผมชื่อเมฆ อายุ 44 ปีอายุเยอะแล้วนะครับ ทำงานในบริษัทเงินเดือน 40,000 กว่าบาท ถือว่าเยอะมากนะครับ 40,000 กว่าบาทมีบ้านมีรถมีแฟนและมีลูก2คน ช่องทางในการรู้จักพนันของผมก็คือเพื่อนๆครับ และพนันที่เล่นก็คือบาคาร่า เอาอีกแล้วนะครับบาคาร่า ผมเล่นพนันมา6ปีครับมันจึงมีภาพจำและประสบการณ์ที่เกี่ยวกับการติดพนันของผมดังต่อไปนี้คือ ในปี 2561 ผมได้เติมเงินเข้าไปเล่นครั้งแรก500 บาท ได้กำไรมา300 บาทผมได้ถอนเงินก็เข้าเร็วมาก คิดในใจว่าทำไมเล่นง่ายจังมันมีแค่2ฝั่งคือแดงกับน้ำเงิน ขอแค่เราแทงถูกก็พอในตอนนั้น ก็มีงงๆกับกติกาอยู่บ้าง แต่พออยู่กับมันไปสักพัก ก็เริ่มรู้ อ่านเขาไพ่เป็น เริ่มตั้งเป้าไว้จะเอาวันละ300ถึง500 บาท แรกๆก็ไม่เข้าเป้าหลังๆมา ไม่รู้ว่าผมเก่ง หรือว่าเว็บมันจะแจก บวกทุกวันครับ บางวันได้ถึง 1,500 บาทได้เยอะมากนะครับ ถูกคู่ถูกเสมอได้โบนัส จนแอบคิดในใจว่าถ้าเราเล่นได้ทุกวัน คงจะมีเงินไปซื้อที่แน่นอน ทุกคนเคยมีความคิดอย่างนี้ไหมครับ และในปี 2561 ผมก็เล่นมาตลอดก็มีได้บ้างเสียบ้างแต่โดยรวมก็ยังมีกำไรอยู่ครับพี่อ๊อฟ พอเข้าปี 2562 ผมเริ่มเก่ง เริ่มมีวิชาแก่กล้าแล้ว มีเทคนิคเอาชนะไพ่บาคาร่า วงเล็บกูรู กำไร 300 ถึง 500 บาท ผมไม่ต้องการแล้ว ผมอยากไปจบที่ 1,000 บาทครับ ผมเริ่มโลภแล้วครับ แล้วก็ได้เริ่มเล่นรอจังหวะดีๆ เลือกห้องที่มีโอกาสชนะ แล้วก็วางเดิมพัน หลักการของผมก็คือ ไม้แรกก็จะยืนพื้นน้ำเงินก่อน สมมติถ้าเสียก็รอจังหวะต่อไป แต่ถ้าได้ก็จะรอไม้ต่อไป ถ้าเข้า2ไม้ติด ก็จะเอากำไรไปลงช่องโบนัส เพื่อลุ้นได้กำไรผมทำอย่างนี้ทุกวันทุกครั้ง และก็มีอยู่วันหนึ่ง ผมแทงอะไรไม่ถูกเลย หมดเงินไป10,000 กว่าบาทแล้ว ผมไม่ยอมครับ เติมเข้าไปเล่นใหม่ พอรอบหลังมา ผมป๊อกบ่อยมาก ได้โบนัสเกือบทุกตาเลย เมื่อผลมันออกมาแบบนี้ ผมจึงตามทุนกลับมาคืนได้ และได้กำไรนิดหน่อย ผมเล่นจนเริ่มมีเงินในบัญชี มีคุณภาพชีวิตที่ดี อยากซื้ออะไรก็ซื้อ มีเงินให้ลูก2 คน พาแฟนไปเที่ยวมีความสุขมากในช่วงนั้น เงินเดือนก็ได้ เงินพนันก็ได้ แถมมียอดโอนเข้าบัญชี วงเล็บ แจ้งถอนกับเว็บพนันได้กำไรทุกวัน นี่คือจุดสูงสุด ที่คนเล่นพนันเนี่ยอยากได้ อยากเห็นภาพนี้ทุกวันนะครับ ก็คือการได้กำไรคือการบวก ต่อเลยนะครับ พอเข้าปี 2563 ช่วงนั้นโควิดระบาด ผมก็ติดโควิด บริษัทให้หยุดงาน ต้องกักตัวลูกๆ กับแฟนไม่กล้าอยู่ใกล้ เข้าทางเลยครับ ทุกครั้งที่ผมเล่นพนัน ผมก็โกหกเขาอยู่แล้ว ผมก็เติมเล่นประจวบเหมาะกับมีเวลาว่างเยอะด้วย แรกๆก็ดี เหมือนไม่มีอะไร แทง5ไม้ ไม้ละ200 ถูก2ไม้ ผิด1ไม้ เสมอ2ไม้ มันก็พอมีกำไรอยู่ แต่ได้น้อยครับ ไม่ได้เป้า และก็มีวันหนึ่ง ผมเติมเงินเข้าไป 2,000 บาท ตอนนั้นบวกมา 1,200 บาทแล้ว แต่ผมไม่ถอน จะจบที่ 1,500 บาท วงเล็บยอดสวย สุดท้ายโดนมันป๊อกกิน เฉือนผมทีละแต้ม ผมโมโหมาก เพราะอยากได้คืนก็เติมเล่นเรื่อยๆ เหมือนเดิมครับพี่ออฟ รอบนี้ มันมาแข็งมาก ลงอะไรก็โดนกิน ผมแต้มน้อยมากหมดครับ พอหมดก็คิดเสียดายเงิน เหมือนจะพอแต่ก็ไม่พอครับ เติมเข้าไปอีก เล่นได้บ้าง เสียบ้าง หัวร้อนขึ้นเรื่อยๆ เล่นจนทุนหายกำไรหด หมดทุกๆตาและในวันนี้วันเดียวผมโดนไป 85,000 บาท ก็ถือว่าเยอะนะครับเกือบแสน แล้วผมก็หยุดตั้งสติคิดว่าทำอะไรลงไปไม่เสียดายเงินและในช่วงปี 2563 ก็เล่นจนเสียเงินกำไรทั้งหมดสัญญากับใจว่าจะเลิกแล้วไม่เอาแล้ว และในปี 2564 หลังจากเลิกพนันมาได้1 เดือนผมก็หวนกลับไปเล่นใหม่ เริ่มนำเงินเก็บมาเล่นกะว่าจะเล่นแบบระวังมีสติ แต่ถ้ายิ่งเล่นไปนานๆมันก็เกิดภาพจำและก็หยุดไม่ได้ แล้วผมก็เสียทุกวัน ถึงได้กำไรแล้วแต่ผมก็ไม่ถอน ค้างไว้ในยูท เพื่อเอาไว้สู้ต่อ เวลาว่างเยอะเข้าเล่นทุกวันจนหมดเงินในยูททุกครั้งวงเล็บกำไรจากการเล่นนะครับ เริ่มโอนบ่อยมากฝากจนหลอนยอดถอนไม่มี จนเงินในบัญชี ที่มีกว่า 500,000 บาทเหลืออยู่ 300,000 บาท โอ้โหเริ่มหนักเลยนะครับลูกเมียไม่รู้ด้วย สัญญากับตัวเองว่าจะเลิกให้ได้ไม่เล่นอีกแล้ว เหมือนเป็นคนดีคนหนึ่ง ที่รักครอบครัวมากแต่พอผ่านไป3 วันก็เติมเล่นใหม่ เห็นไหมครับการสัญญาใจกับตัวเอง ส่วนมากจะไม่เป็นผลนะครับ เป็นอย่างนี้บ่อยมาก พอหมดแล้วก็ไม่คุยกับใครนั่งซึมเครียดเสียดายเงินครับ และพอเข้าปี 2565 ผมก็ยังเล่นอยู่ เมื่ออยากได้เงินที่เสียไปกลับมาคืน ผมเริ่มลงเดิมพันหนักๆมั่นใจครับ แต่สิ่งที่ผมได้คือลง 200-300 ชนะครับ ลง 1,000 ถึง 2,000 บาทโดนมันกินครับ ผมลงน้ำเงิน 5,000 บาทไพ่ของผมป9มันก็9ตามเสมอครับ พักหลังๆเอากำไรจากมัน 300 ถึง 500 บาทยากมาก จากเมื่อก่อนง่ายนิดเดียวแทง2ไม้ก็ได้แล้วครับพี่อ๊อฟ เหมือนมันรู้ และล็อกกินผมแล้ว ด้วยความที่ว่าไม่มีใครรู้ว่าผมติดพนัน และผมยังมีเงินในบัญชีอยู่ผมก็เติมเล่นทุกวัน แล้วก็เสียทุกวันเล่นไปเล่นมาสุดท้ายเงินในบัญชีก็หมด ผมเครียดมากตอนนั้นผมทำอะไรไม่ถูกเสียดายเงินเป็นโรคซึมเศร้า อาการไม่ค่อยดีปวดท้องกินไม่ได้นอนไม่หลับ ตื่นกลางดึกมีภาวะวิตกกังวลบ่อยมาก เมื่อผมรับอาการเหล่านี้ไม่ได้ผมจึงสารภาพกับครอบครัว ว่าผมติดพนัน และเอาเงินเก็บ 500,000 บาทมาเล่นพนันจนหมดตูด คือผมแถมให้นะครับ พอแฟนรู้เขาก็เสียใจร้องไห้เพราะมันคือเงินอนาคตที่จะเอาไว้ให้ลูก และเอาไว้ใช้ในยามฉุกเฉิน แต่พอเวลาผ่านไปแฟนเขาก็ให้ผมปรับปรุงตัวเองใหม่และก็ให้กำลังใจผม สุดยอดเลยนะครับ ผมก็สัญญากับเขาว่าจะไม่เล่นอีกแล้วจะขอเลิกตั้งแต่วันนี้และตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ผมก็ไม่ได้เข้าเล่นอีกเลย และตั้งใจทำงานเก็บเงินอยู่กับครอบครัว ผู้ชายคนนี้เลิกพนันได้ไหมบางคนก็บอกว่า น่าจะเลิกได้พี่อ๊อฟเพราะเขาหมดตั้ง500,000ผมก็คิดเหมือนคุณนั่นแหละ แต่ไม่ใช่ครับ การที่เรามีเงินในบัญชี หรือคนในครอบครัวให้กำลังใจแล้วไปรับปากกับเขา มันก็จะเกิดเหตุการณ์ดังต่อไปนี้คือ พอเข้าปี 2566 ผมไปทำงานเห็นเพื่อนเขาเล่น อดใจไม่ได้ก็กลับไปเล่นใหม่ พอได้กำไรก็เหลิง แต่เล่นไปเล่นมาเงินเก็บรอบใหม่ วงเล็บนะครับที่เคยมีติดบัญชี 78,000 บาท ต้องหมดอีกครั้ง รอบนี้ผมอยากตามทุนคืนจึงได้ทำการกู้หนี้ยืมสินดังต่อไปนี้คือ ฟังดีๆนะครับมีอยู่4ข้อ แต่เป็น4ข้อที่เป็นภาพจำให้กับน้องคนนี้ไปจนวันตาย ข้อ 1 กู้พี่ที่บริษัท2เจ้าเจ้าละ 30,000 บาท รวมเป็น 60,000 บาทดอกร้อยละ10คือต้องจ่ายดอกเขาเดือนละ 6,000 เอามาเล่นพนันจนหมด ข้อ 2 เอารถไปเข้าไฟแนนซ์ได้เงินมา 140,000 บาทเอามาเล่นจนหมด ข้อ 3 ทำบัตรเครดิต1ใบวงเงิน 72,000 บาท เอามาเล่นพนันจนหมด 4. ยืมเงินทางบ้าน 40,000 บาทเอามาเล่นพนันจนหมด สุดยอดเลยนะครับทุกคน ได้แล้วก็ไม่ถอน อยากตามทุนคืน โดยรวมก็ต้องไปจบโดยคำว่าหมดกันทุกๆคนนะครับ ต่อเลยนะครับ พอผมเริ่มตันก็เครียดแล้วก็สารภาพกับแฟนว่ากลับไปเล่นพนันอีกครั้ง เหมือนเดิมครับพอแฟนรู้เขาก็ร้องไห้เสียใจไม่อยากคุยกับผมพอเวลาผ่านไปเขาก็ให้กำลังใจผม ผมก็รับปากเขาว่ารอบนี้จะตั้งใจจริงไม่เล่นแล้ว ทุกคนว่าเลิกหรือยัง จะกลับไปเล่นอีกไหม บางคนบอกว่าไม่น่าจะเล่นแล้วพี่อ๊อฟ ก็เพราะว่าเขามีหนี้ตั้ง4ข้อก็ถือว่าเยอะอยู่นะ ทุกคนคิดผิดครับ เดี๋ยวเราไปฟัง เรื่องราวท้ายๆต่อนะครับ จะเก็บเงินใช้หนี้เพราะสงสารแฟนมากและหลังจากนั้นมาผมก็เริ่มนับหนึ่งใหม่ ทำงานเก็บเงินและติดตามช่องของพี่ครับทำตัวดีมากเลิกพนันวันต่อวัน แต่มันมีคำพูดหนึ่งที่พี่ออฟพูดเสมอว่าอย่าจัดการเรื่องเงินด้วยตัวเอง ตอนนั้นผมก็วันๆอยู่แต่ก็คิดว่าไม่เป็นไรหรอก ทุกอย่างมันอยู่ที่ใจแค่ไม่เติมหรือไม่ฝากก็เลิกได้แล้วผมก็คิดอย่างนี้มาโดยตลอด และพอเข้าปี2567เดือนล่าสุดเลยผมก็ได้หวนกลับไปเล่นพนันใหม่ เพราะมีเงินในบัญชีครับเห็นเพื่อนเล่น และเพื่อนชวนเล่น รอบนี้หนักเลยครับ เอารถไปรีใหม่ ได้เงินมาเล่นจนหมด เงินที่มีในบัตรเครดิตถอนออกมาเล่น ยืมหนี้เขาใหม่ได้เอามาเล่นจนหมด จนผมตันครับ เจอพวกพี่ๆเพื่อนๆทวงหนี้ในบริษัท เงินเดือนออกมาไม่เหลือใช้เครียดจัด อาการเดิมๆก็ออกมาครับ และแล้วแฟนผมก็รู้ รอบนี้เขาไม่พูดอะไรครับวันต่อมาแฟนผมกับลูกได้เก็บเสื้อผ้าไปอยู่กับแม่ของเขา ทิ้งโฉนดบ้านไว้ให้ผม โดยระบุใจความว่าฟังนะครับ เธอติดป้ายประกาศเลย จะขายบ้านหลังนี้ถ้ามีใครสนใจก็บอกด้วยจะโอนให้ วงเล็บบ้านเป็นชื่อของเมีย เราแยกกันอยู่เถอะ เธออายุขนาดนี้แล้วยังคิดไม่ได้อีกให้โอกาสมาหลายครั้งแล้วพอสักที ถ้าทุกคนเจอเหมือนน้องผู้ชายคนนี้ เป็นยังไงบ้างครับ หวนพนันบ่อยมาก และไม่คิดเลยว่าครั้งนี้ จะเป็นครั้งสุดท้ายคือการได้อยู่คนเดียว ต่อเลยครับ พอผมอ่านแล้วน้ำตาไหลเลยเหมือนที่พี่ออฟว่าเลยจุดสูงสุดของคนที่ไม่เลิกเล่นพนันก็คือการได้อยู่คนเดียว ผมหวนบ่อยมากเจ็บแล้วไม่จำครอบครัวก็ให้กำลังใจมาโดยตลอดแต่ก็ทำไม่ได้ผมมันเลวจริงๆครับพี่ออฟ เครียดมากครับไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงดีเลยครับท้อมากครับ สุดท้ายนี้ผมก็อยากฝากทุกคนด้วยนะครับ อย่าเก็บเงินไว้กับตัวเองนะครับ ระวังเป็นเหมือนผมพอมีเงินหน่อยก็อยากได้นิดอยากได้หน่อย เล่นไปเล่นมามันก็ติดและก็เล่นจนหมดเงินในบัญชีพอหมดแล้วก็มาสำนึกได้ว่าทำอะไรลงไป โทษตัวเองตลอดเวลาถ้าพวกคุณไม่อยากอยู่คนเดียวก็จงเลิกครับ เอาให้จริงๆนะครับและผมจะขอตั้งใจจริงรอบนี้ต้องทำให้ได้ครับ หลังชนฝาแล้วครับ อะไรมันจะเกิดก็ต้องเกิด เผื่อว่าสักวันหนึ่งแฟนของผมและลูกของผมจะกลับมาหาผมอีกครั้ง ขอบคุณครับ <coughs> เห็นไหมครับ ผมเคยบอกกับทุกคนเสมอ ว่าการที่มีเงินในบัญชีเนี่ย ยังไงมันก็กลับไปเล่น มันมีอาถรรพ์มาก บางคนนะครับ โทรศัพท์ไปยืมตังค์แม่ แม่ครับผมไม่มีเงินกินข้าว ขอสัก300ได้ไหม ด้วยความเป็นห่วงของแม่ วิ่งไปยืมคนอื่นเขา ให้คนอื่นโอนเงินมาให้เรา300 บาท ผมถามพวกคุณหน่อย เงิน300 บาทเนี่ยคุณจะกินข้าวกี่บาท ผมว่าคุณกินไม่ถึง100หรอก แต่ที่เหลือคุณโอนไปเล่นกับเว็บพนัน พอหมดแล้วก็หาข้ออ้างต่อ ไปยืมคนนั้นยืมคนนี้ ถ้าถึงทางตันจริงๆก็ต้องไปยืมพ่อกับแม่ใหม่ แล้วพฤติกรรมเหล่านี้ พฤติกรรมแบบนี้ ผมก็หาวิธีแก้ให้แล้ว ให้หาคนมาจัดการเรื่องเงิน ชะลอเงินของเราให้ออกช้าที่สุด ใหม่ๆมันทรมานแน่นอน อาการผีพนันมันจะออกมานั่นคือสัญญาณที่ดี ผมถามหน่อย คุณไม่เล่นพนันภายใน1วันเนี่ย คุณหมดเงินไหม มันก็ไม่หมดเงิน แต่ทุกคนมองว่าถ้าเราไม่ได้เล่นในวันนี้ เราเห็นเพื่อนเราเล่นได้เราจะพลาดโอกาส แต่โอกาส ที่คุณจะโดนกินหรือไม่เหลืออะไร มันรอคุณอยู่ทุกเมื่อ ทุกวินาที แล้วก็ทุกชั่วโมงนะครับ ความหวัง อันลมๆแล้งๆที่คิดว่าน่าจะอาจจะเป็นไปได้ มันไม่เกิดขึ้นจริงนะครับ แต่การทำงานการลงมือทำเนี่ย มันเกิดขึ้นจริงอย่างแน่นอน มือของเรา ไม่กดโอนเงินไปหาเขา ความหายนะมันก็ไม่เกิดความลุ้นมันก็ไม่เกิด ถ้าอยากเล่นหากิจกรรมทำวางโทรศัพท์ลงไปในที่อื่น แค่นี้ก็จบแล้ว แต่พวกเราก็อยากเป็นกูรู อยากแสดงความคิดเห็น อยากมีส่วนร่วม เพราะทางเราเคยไป วันนี้ได้เวลาแล้วครับ ผมก็พยายามนำเรื่องราวของคนที่หมด ของคนที่สูญเสียจากพนัน มาเล่าแล้วมาแชร์ให้ทุกคนฟังทุกๆวันนะครับ เพื่อเตือนสติพวกเราทุกคน ไม่เข้าไปเล่นพนัน แล้วที่สำคัญที่สุด ก็คือให้พวกเราทุกคนเลิกพนันกันให้ได้ ก้าวผ่านอุปสรรคเหล่านี้ไปให้ได้ ผมเชื่อว่าทุกคนทำได้นะครับ สุดท้ายนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ คนไหนที่เสียเยอะ หมดเยอะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เสียแล้วเสียไป ไม่ต้องไปคิดถึงมัน ปล่อยให้มันไหลไปตามน้ำให้มันไหลไปตามอดีต มีเงินหมื่นล้านก็ซื้อเมื่อวานกลับมาไม่ได้ แต่เราต้องอยู่ความเป็นจริงนะครับ อนาคตจะเป็นอย่างไรก็ปล่อยมันไป อะไรมันจะเกิดมันก็ต้องเกิดนะครับ อยู่กับความเป็นจริงเข้าใจทุกชั่วโมง เข้าใจ เวลาของเรานะครับ อย่าเอาเวลาของเราไปเล่นพนัน ทำหน้าที่การงานให้ดีที่สุด ทำงานได้แน่ๆ แต่ถ้าเล่นพนัน คุณมีโอกาสจะเสียแน่ๆ แล้วก็หมดตัวถึงขั้นล้มละลายนะครับ แล้วก็ได้อยู่คนเดียวอย่างสมใจนะครับผม โอเคนั้นผมต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับผม สวัสดีครับ